ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกว่าของที่ craft อยู่ในโต๊ะ craft ต่างๆเนี่ยว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่รู้แล้วนะครับก็สามารถรับชมคลิปได้ตามปกติเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของที่ craft ได้ในโต๊ะ craft เลยนะครับ บางอันผมก็ยังไม่ได้ craft นะผมมองว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวในวันนี้นะผมจะมาบอกว่าอันไหนจำเป็นบ้างไม่จำเป็นบ้างนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ บางอันบางคนก็แบบว่าอยากได้ เพราะมันจำเป็นอย่างเงี้ยแต่สำหรับผมอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้นะผมอาจจะพูดแค่ที่มันอยู่ในระดับโต๊ะ craft level 3ขึ้นไปนะ เพราะอันโต๊ะ craft level 1 level 2มันได้เนี่ย มันปกติแบบเช่น bunny trap ก็กับดักกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยปกติอะไรประมาณนี้เลยนะ บางอันก็ไม่ได้พูด เพราะว่ามันเป็นของที่ใช้งานง่าย ๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดเลยดีกว่า อย่างเช่นเนี่ยเข็มทิศอันเนี้ยก็บอกตามชื่อนะครับ เข็มทิศเวลาเราเปิดแผนที่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเข็มทิศบอกทิศว่าอันไหนทิศเหนือทิศใต้ขึ้นบอกอยู่นะครับ อันนี้ผมมองว่าไม่จำเป็นนะ ส่วนอันต่อมาเนี่ย อันนี้ก็คือแบบว่าผมเรียกว่าตู้แช่แข็งนะทุกคน เพราะว่าเหมือนอัปเดตใหม่มาเนี่ย พวกเนื้อชิ้นเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่าเน่าเสียได้เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะว่าเนื้อพวกนั้นหน้าตาเป็นไงนะทุกคน ไอเนื้อพวกนี้นะทุกคนมันก็จะ drop ตามหมาป่า พวกหมาป่าพวกกระต่ายอะไรอย่างนี้ก็มีนะ เดี๋ยวผมจัดการกระต่ายตัวนี้ก่อนเพื่อเอาตัวอย่างนะขอโทษด้วยนะไอ้หนู นี่นะทุกคนอันนี้นะเนื้อหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เลยนะเนื้อที่มันแบบว่าเหมือนอัปเดตมาใหม่แล้วมันจะเน่าได้ทุกคน แต่ว่าผมมองว่าของ craft ชิ้นนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าเราก็ทำสตูกินอยู่ดีนะทุกคน ชิ้นต่อมานะทุกคนหม้อต้มนะหม้อต้มอันนี้ตามไอ้นี่เลยนะตาม เขาเรียกอะไรนะตามชื่อตามชื่อนะทุกคนก็เอาอาหารมาใส่นะทุกคนแล้วมันก็จะแบบว่าต้มให้อัตโนมัติเลย อันนี้ผมมองว่าสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าสตูเนี่ยมันให้หลอดอาหารเยอะมากไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่า อันต่อมาที่จะพูดถึงนะทุกคนอันนี้เรดาร์นะทุกคนก็คือความสามารถมันเนี่ยคือเราต้องใช้พวกเศษเหล็กเนี่ย เอาไปแลกนะทุกคนแล้วมันจะเปิดเรดาร์ขึ้นมา ซึ่งมันจะ ค้นหาสถานที่ต่างๆในป่าให้เราอย่างเงี้ยสำหรับอันนี้ผมมองว่าแบบว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ทุกคนแต่ว่าผมก็ไม่ได้ craft ไว้นะ ผมมองว่าเราวิ่งสำรวจ map มันก็เจอหรือเปล่าวะก็เลยไม่ได้ craft ไว้นะทุกคน อันต่อมานะทุกคน อันนี้เครื่อง boost นะ ผมเรียกว่าเครื่อง boost นะ ซึ่งอันนี้ผม craft ไปแล้วเรียบร้อย ผมมองว่าอันเนี้ยควรมีเลยนะ มันสำคัญมากในการที่เราต้องแบบว่าวิ่งไปที่ไกลๆทุกคนเนี่ย อันเนี้ยอยู่นี่อยู่นี่นี่ วิธีใช้นะทุกคนเราก็ต้องมากดชาร์จให้สีเขียวมันเต็มก่อนนะทุกคน แล้วพอมันเต็มใช่ไหมเราก็กดอีกทีนะทุกคนเดี๋ยวผมตีกบตรงนี้ก่อน เนี่ยดูนะทุกคน ปึ๊บพอเรากดใช่ไหมมันก็จะวิ่งเร็วมากเลยทุกคนเหมือนตอนเรากินพริกอะแต่ว่า ผลมันจะอยู่นานกว่าตอนเรากินพริกทำให้เราเนี่ยสามารถวิ่งไปถึงที่หมายได้เร็วกว่านะทุกคนแล้วแบบว่าดูเนี่ยผมวิ่งรอบฐานได้กี่รอบทุกคนประมาณ2รอบอะไม่ได้รอบครึ่งนะทุกคน ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนต่อมาผมขอเรียกว่า Biofuel กันแล้วกันคือเครื่องนี้มันออกจากต้นเกมนิดหน่อยนะทุกคน เครื่องนี้คือความสามารถมันเนี่ยเราสามารถเอาของที่แบบว่าเผาไม่ได้อะอย่างเช่นไม้เปียกน้ำหรือพวกอะไรต่างๆตอนที่เชื้อเพลิงเราหมดแล้วแบบว่าเราไม่มีไอเนี่ยอะไรว่าเชื้อเพลิงใส่ทุกคนไม่มีไม้มาเผาไม่มีน้ำมันมาเผาอย่างเงี้ยแล้วในตอนนั้นเนี่ยเรามีแต่ของกินกับหนังสัตว์ในสวนในฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เราก็สามารถเอามาใส่เครื่องนี้ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูเป็นตัวอย่างนะก็คือแบบว่าพอเราใส่บดมาใช่ไหมมันก็จะออกมาเป็นปุ๋ยอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งปุ๋ยนะมันแบบว่า เผาได้ดีกว่าไม้อีกนะให้เชื้อเพลิงเยอะกว่าไม้ด้วยเราก็แบบว่าตัดไม้มาใส่เครื่องนี้ก็ได้แล้วนอกจากหนังสัตว์นะมันใส่อย่างอื่นได้ด้วยนะอย่างเช่นพวกเบอร์รี่พวกเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยใส่ได้เหมือนกันเลยนะทุกคน ซึ่งไอ้เจ้าตัวเครื่องนี้ผมมองว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่เยื้องไปทางมีดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามัน ประโยชน์มันดีอะทุกคน ไปดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า ชิ้นต่อไปนะทุกคนlightning rod นะหรือว่าสายล่อฟ้าก็ตามชื่อเลยนะคุณก็คือเวลามีฟ้าผ่าลงมาเนี่ย มันจะผ่าใส่ไอ้เสานี้เลยนะคุณคือผมค้าไว้แล้วเรียบร้อย ก็แบบว่าเราก็ไม่ต้องกลัวนะเวลาฝนตกฟ้าผ่าอย่างเงี้ยก็มันจะผ่าใส่เสาเนี้ยแต่ว่าต้องอยู่ในเขตมันด้วยนะซึ่งเขตมันเนี่ยผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่ว่า อันนี้ต้องมีไว้แน่นอนนะทุกคนแต่ฟ้าผ่า ชิ้นต่อไปเลยนะทุกคนอันนี้นะ torch ซึ่งความสามารถมันนะทุกคนก็คือดีค่อนข้างดีนะมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะทุกคน ส่วนความสามารถของมันนะทุกคนเห็นเส้นปะระหว่างแคมป์ตรงนี้ว่าเส้นปะขอบแคมป์อะคือมันสามารถขยายให้แคมป์ใหญ่ขึ้นได้นะทุกคนในความสามารถง่ายๆเลย เดี๋ยวไปเราไปดูชิ้นต่อไปกันดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวอันต่อมาเนี่ยจะเป็นโต๊ะ craft level 4นะทุกคนอันนี้คือกล่องกระสุนนะทุกคนความสามารถของมันเนี่ยก็คือการ craft กระสุนออกมานะทุกคน แบบว่าถ้าแบบกระสุนเราไม่พออย่างเงี้ยเราก็เอาเศษเหล็กไป craft เป็นกระสุนได้นะทุกคนอันนี้ก็ควรมีอยู่นะ ชิ้นต่อไปนะทุกคนอันนี้เป็นที่ขุดเจาะน้ำมันนะอันนี้ผม craft ไปแล้ว ผมมองว่าอันนี้ควรมีเลยนะทุกคนมันควรมีมากๆผมให้ดูหน้าตาเป็นไงเนี่ยความสามารถมันเป็นยังไง อันนี้พอดีเลยคือแบบว่า คุณผู้ชมเห็นไอ้นี่ปะหลอดข้างๆมันปะ ที่มันเป็นสีแบบค้ำๆหน่อยอะสีเทาๆทุกคน กับว่ามันจะโหลดเต็มหลอดแล้วซึ่งถ้ามันโหลดเต็มหลอดเนี่ยมันจะปล่อยถังน้ำมันออกมานะทุกคนเป็นถังน้ำมันอันใหญ่เลยนะทุกคน อันนี้ดีมากๆเพราะว่าถ้าเชื้อเพลิงนะหมด map อะเราก็สามารถใช้เชื้อเพลิงจากอันนี้ได้นะคุณผู้ชมเห็นไหม พอไอ้นี่มันปล่อยถังน้ำมันออกมาแล้วใช่ไหมมันก็จะกลับไปโหลดจากศูนย์ใหม่ทุกคนพอเต็มหลอดมันก็จะยิงถังน้ำมันออกมาใหม่นะผมมองว่าอันเนี้ยควรมีเป็นอย่างยิ่งเลยนะทุกคนแบบว่าขาดไม่ได้นะสำหรับ ที่ขุดเจาะน้ำมันเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคน ต่อมานะทุกคนเครื่อง teleport นะ อันนี้ผมมองว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะแต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าถ้ามีจะใช้ชีวิตง่ายขึ้น ว่าเราสามารถ warp ไปที่ไกลๆได้นะทุกคนอย่างเช่นนะเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ผมมาตกปลาไว้ไงตรงบ่อกระดูกอะซึ่งมันอยู่ไกลแคมป์มากเลยซึ่งตอนวิ่งมาไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะเรามีเครื่อง boost แต่ขากลับอะเราจะกลับแบบช้ามาก ถ้าเรามีเครื่อง teleport แบบว่าตั้งไว้ตรงบ่อปลานะทุกคนเราก็จะ warp มาตกปลาในที่ไกลๆได้เลยนะ และอีกอย่างทุกคนคือเครื่องเนี้ย มันต้องสร้าง2เครื่องนะคือแบบว่าหลักการทำงานของมันน่ะต้องมีเครื่องต้นทางกับเครื่องปลายทาง เพราะว่าถ้าเราสร้างเครื่องเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รู้ว่าต้องไปโผล่เครื่องไหนไงมันก็ใช้ไม่ได้ เราก็ต้องสร้าง2เครื่องนะทุกคนแต่ถ้าสร้างเกิน2เครื่องเนี่ยถามว่าได้ไหม มันก็ได้นะทุกคนแต่ว่า มันจะสุ่มนะทุกคนว่าเราเนี่ยจะไปโผล่ตรงเครื่องไหนใน2เครื่องนั้นสมมติเครื่องต้นทางอะอยู่ตรงบ่อปลาตรงนี้ใช่ไหมและอีกเครื่องนึงเนี่ยผมสร้างไว้ตรงไอ้นี่ทุกคนตรง dungeon ลัทธิอย่างเงี้ยมันก็จะสุ่มนะทุกคนว่าจะกลับไปฐานหรือกลับไปตรง dungeon ลัทธิมันก็จะสุ่ม2ที่นะทุกคน ผมมองว่าสร้างไว้2อันดีกว่า แค่บอกว่า ตรงที่เราจะไปจริงๆกับตรงที่อันนี้นะกับตรงฐานเรานะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปดีกว่า ชิ้นต่อไปนะทุกคนจะอยู่ในโต๊ะ craft tier 5แล้วนะเครื่องแรกนะทุกคนอันนี้ผมขอเรียกว่าเครื่อง respawn กันแล้วกันคือความสามารถของมันเนี่ยมันสามารถใช้ในแบบ เล่นคนเดียวก็ได้หรือเล่นเป็นตี้ก็ได้นะทุกคนซึ่งความสามารถของไอ้เจ้าเครื่องนี้นะทุกคนครั้งต่อไปที่มี player ตายเนี่ยเขาก็จะมาคืนชีพในเครื่องนี้เลยนะทุกคนซึ่ง player ที่ว่าเนี่ยก็นับทั้งเพื่อนและตัวเราเลยนะทุกคนแต่ว่ามันมีเงื่อนไขทุกคนคือเราต้องเอา gem แดงที่ตีกับพวกไอ้น่าอะไรวะลัทธิไปแลกอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเครื่องเลยนะทุกคน ไอ้ gem แดงที่ว่าเนี่ยก็คือสร้อยคอนะส่วนอันนี้ผมเปิดไว้แล้วผมก็เลยกดใช้ไม่ได้นะทุกคนก็คือครั้งต่อไปที่ผมเผลอตายเนี่ยอันนี้ผมเล่นคนเดียวนะอยู่ในตี้คนเดียวถ้าผมตายก็จะไม่มีใครชุบแต่ว่าถ้าเรามีเครื่องเนี้ยมันก็จะชุบแบบชุบให้เราเลยนะถ้าเราตายซึ่งไอ้เครื่องเนี้ยสำคัญมากต้องมีติดแคมป์ไว้เลยนะทุกคน ไปดูเครื่องต่อไปกันเลยครับต่อไปเครื่องนี้นะทุกคน ชื่อมันยาวอ่ะผมขอเรียกมันว่าเครื่องเร่งเวลานะทุกคนคือความสามารถของมันเนี่ย มันจะ skip คืนต่อไปให้เรานะทุกคนแต่ว่าเราต้องเอา gem ไปแลกเหมือนกันนะเหมือนกับเครื่องเมื่อกี้เลยนะทุกคนอันนี้ผมเคย craft มาใช้รอบนึงแล้วแต่ว่าไม่ได้เล่นรอบนี้นะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะทุกคนคือความสามารถเอาง่ายๆเดี๋ยวอธิบายง่ายเลยก็คือ พอเวลาไอ้นั่นข้างบนมันนับจนเหลือศูนย์ใช่ไหมทุกคนมันจะเป็นกลางคืนใช่ไหมแต่ไอ้เครื่องเนี้ย มันจะ skip กลางคืนให้เราให้กลายเป็นตอนเช้าเลย ก็ผมมองว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้นะเดี๋ยวไปดูเครื่องต่อไปกันเลยดีกว่าต่อไปนะทุกคนกับเครื่อง Weather Machine นะทุกคนหรือที่ผมเรียกว่าเครื่องปรับสภาพอากาศนะทุกคนคือความสามารถของมันเนี่ยจะทำให้แบบว่าหลังจากที่เราเปิดใช้งานไอ้เครื่องเนี้ย3วันถัดไปนะมันจะไม่มีฝนหรือพายุสายฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นเลยนะทุกคน แต่ก็เหมือนเครื่องที่แล้วมานะใน tier 5ทุกคน คือเราต้องเอาเพชร gem แดงที่สู้กับพวกลัทธิไปแลกเพื่อให้เครื่องนี้เปิดใช้งานได้นะทุกคนแต่ว่าหลังจากอัปเดตใหม่มาเหมือนว่าพวกพายุสายฟ้าอะไรเงี้ยมันจะไม่มีนะทุกคนหลังๆมันจะเป็นพายุหิมะไม่รู้ว่าพายุหิมะมันจะหายไปด้วยหรือเปล่า ผมก็มองว่ามีหรือไม่มีก็ได้นะส่วนไอ้เครื่องพวกนี้ที่ผมไม่ได้พูดอ่ะอย่างเช่นชั้นวางของอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตามชื่อ basic เลยนะทุกคนก็วางของกำแพงก็กำแพงส่วนไอ้เจ้าเตียงเนี่ย มันก็ skip วันปกติอันนี้คนน่าจะรู้อยู่แล้วผมก็ไม่เอามาพูดนะ ก็น่าจะหมดแล้วนะทุกคนสำหรับในวันนี้เดี๋ยวผมตัดไปช่วงสุดท้ายช่วงปิดคลิปเลยดีกว่านะทุกคน ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับแต่ผมจะขอขอบคุณยิ่งๆขึ้นไปนะครับถ้าคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ